ผมเฉลิมชัย เฟื่องคอน สมาชิกวุฒิสภานะครับสำหรับร่างมาตรา 20 เนี่ยก็ อนุ 1 2 3 4 5 เนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า ทั้ง 5 อนุเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การเสนอความเห็นต่อคณะรัฐมนตรีการกำหนดนโยบาย แผน งานมาตรการ ต่างๆกำหนดหลักเกณฑ์ จะมีปัญหาก็คือ คณะกรรมการชุดเนี่ยเราให้เขาทำเฉพาะ กำหนดนโยบายหลักเกณฑ์ต่างๆแต่ไม่มีหน้าที่ ที่จะเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งในร่างวงเล็บ 6 เนี่ย ร่างเดิมเนี่ยเขา กำหนดให้มีหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับ การทรมานการกระทำที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือการกระทำให้บุคคลสูญหาย ซึ่ง การกำหนดไว้ในอนุ มาตรา 20 อนุ 6 เนี่ยก็สอดคล้องกับมาตรา 3 ครับซึ่งเราเพิ่มเติมเข้ามาว่าการกระทำที่ โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้น อนุ 6 นี้ก็น่าจะ คงไว้ตามร่าง เดิมนะครับเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยมีบทบาทและหน้าที่ในการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ การทรมานการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ รวมทั้งรับและติดตามตรวจสอบข้อร้องเรียนนะครับ
ไม่มีอะไรอภิปรายต่อครับ ไฟแรง
ผมตกใจอะครับ สำหรับวงเล็บ 7เนี่ยนะครับ คือกรรมการเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยถ้าจะไปให้กำหนดกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรอย่างเดียวเนี่ยคงจะไม่ใช่นะครับเพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่ น่าจะต้องเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตามอนุ 6 แล้วก็อนุ 7เนี่ยตรวจสอบสถานที่ด้วย นะครับ ที่เกี่ยวกับการควบคุมตัวหรือเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวโดยพลันเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อว่าได้มีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ แต่ทั้งนี้ กรณีที่สถานที่นั้น ที่จะเข้าไปนะครับที่อยู่ในความครอบครองไม่ได้อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐหรือผู้ครอบครอง เขาก็กำหนดให้ว่าจะต้อง ได้รับ คือต้องมีหมายถ้าไม่ได้รับความยินยอมก็ต้องมีหมายก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ส่วนอนุ 8 นั้นก็ คือคณะกรรมการก็ต้องมีหน้าที่พิจารณารายงานนะครับสถานการณ์ ที่เกี่ยวข้องกับ คำจำกัดความหรือบทนิยามในมาตรา 3 คือเกี่ยวกับการทรมาน การกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ รวมทั้งการกระทำให้บุคคลสูญหายนะครับซึ่ง ตั้งคณะทำงานมานี่ก็ ต้องรับรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับมันจะได้ครบวงจรนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังเห็นว่า อนุ 6 7 8 เนี่ยก็น่าจะ คงไว้ตามร่างเดิมนะครับขอบคุณมากครับ